สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้คุณกำลังฟัง MrTooh Presents และเรื่องราวที่เพื่อนๆจะได้ฟังกันใน อี พี นี้ เป็นเรื่องราวที่ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีก่อน เป็นยุคที่วัยรุ่นหนุ่มสาว มักจะชื่นชอบการดูดวง ตรวจโชคชะตา และก็ชอบให้ใครมาทักอนาคต มาทายอดีตของตน จนกระทั่งเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับกลุ่มนักเรียนม.ปลายทั้งสี่คน โดยตัวผู้เล่าเนี่ยให้นามสมมุติว่าคุณตอง และเพื่อนในกลุ่มอีกสามคน ชื่อว่าเจี๊ยบ อิง และเฟิร์น ซึ่งเพื่อนทั้งสามคนจะชอบการดูดวงเป็นอย่างมาก ก็มักจะสรรหาหมอไปเรื่อยๆ หมอไหนใครว่าแม่น ใครว่าตรง ก็จะตามไปใช้บริการตรวจดวงชะตากันเป็นประจำ ทั้งความรัก การเรียน ยิ่งหมอไหนที่ทักแม่นๆเนี่ยชอบมากเลย จนกระทั่งได้มีโอกาสไปดูดวงกับหมอคนหนึ่ง จนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ถึงขั้นเข็ดไม่กล้าดูดวงกันไปพักใหญ่เลยครับ ก่อนจะไปรับฟัง รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และช่วยกดติดตามให้ MrTooh ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยครับ เรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากเจี๊ยบ คือเจี๊ยบเนี่ยมันไปได้เบอร์โทรป้าคนหนึ่งมา เพราะมีคนบอกกับเจี๊ยบว่าป้าคนนี้เนี่ยแกดูดวงแม่นมาก คนเนี่ยต่อแถวกันยาวเลย เพื่อที่จะรอดูดวงกับแก เจี๊ยบเลยไม่รอช้านะครับ รีบโทรไปหาป้าคนนั้น เพื่อที่จะนัดดูดวงในทันที หลังจากที่ได้นัดแนะกับป้าเสร็จเนี่ย เจี๊ยบก็มาเล่าให้อิง เฟิร์น และคุณตองฟัง เจี๊ยบก็พูดถึงสรรพคุณของป้าคนนี้อย่างดี ว่าแม่นอย่างนู้น แม่นอย่างนี้ จนทุกคนเนี่ยตกลงที่จะดูดวงกับป้าด้วยกันทั้งหมด เจี๊ยบก็เลยบอกว่า โอเค งั้นตกลงตามนี้นะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะดูดวงกับป้ากัน ตอนเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสิบห้า คุณตองบอกว่าจำได้แม่นเลยนะครับ โดยที่ทุกคนเนี่ยได้นัดแนะกันเวลาประมาณ สามโมงครึ่ง คือเป็นช่วงเวลาหลังเลิกเรียน โดยนัดกับป้าแถวๆโรงเรียนนั่นเลย เพราะว่าป้าแกเนี่ยต้องมาแถวนี้พอดี ทั้งสี่คนก็เลยไปรอป้าแกอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แกก็มา พอมาถึง ป้าแกก็หยิบของออกมาเตรียม หยิบนู่นหยิบนี่ออกมาวาง แต่ว่ามันมีของสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยต้องขนลุกตามๆกัน มันคือขัน ป้าบอกว่ามันเป็นขันของครูเขมร หลังจากได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย ป้าก็เริ่มดูดวงให้กับกลุ่มนักเรียนทั้งสี่คน สักพักหนึ่งก็มีพี่สาวที่ทำงานโรงงานมายืนมุงต่อคิวเพื่อจะรอดู มันเลยยิ่งทำให้เห็นว่าป้าแกเนี่ยมีคนมาดูเยอะจริงๆ มีทั้งคนมาต่อคิว มีทั้งสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาตลอดเวลา ทั้งสี่คนนะครับก็เลยเลือกที่จะดูดวงลายมือ เพราะว่าค่าครูเนี่ยแค่สามสิบเก้าบาท ซึ่งมันเป็นราคาที่เด็กๆเนี่ยพอจะรับไหวก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากก็ต่อคิวดูๆไปต้องบอกเลยว่าป้าแกเนี่ยแม่นมากๆแม่นอย่างกับตาเห็นเลยเพราะว่าแกสามารถที่จะบอกได้หมดเลยว่ามีไฝกี่จุดและอยู่ตรงไหนบ้าง นอกจากนี้แกยังโชว์ skill ขั้นเทพด้วยการตั้งไข่ให้พวกเราดูอีก ตอนนั้นทุกคนเชื่อป้าคนนี้มาก เชื่อแบบสนิทใจเลยว่าป้าแกเนี่ยของจริงแม่นจริงแต่เจี๊ยบคือเพื่อนคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีให้มาดูดวงกับป้าคนนี้มันเป็นคนที่มี sixth sense มักจะเห็นพวกผีหรือวิญญาณอยู่เป็นประจำ มันก็พูดขึ้นมาว่าป้ากุมารป้าชื่ออะไรอ่ะ ป้าหันควับมองไปทางเจี๊ยบ แล้วพูดว่ามีอะไรล่ะหนูเห็นด้วยเหรอเจ้าเนี่ยมันชื่อจุก ด้วยความที่เจี๊ยบเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ให้กลัวเรื่องพวกนี้ บวกกับเป็นคนที่ปากไวพอสมควร ก็พลั้งปากพูดไปว่า ขอได้ไหมป้า หนูอยากได้อ่ะ ป้าแกก็ขำออกมาด้วยเสียงหัวเราะในลำคอ <laughs> ถามไอ้จุกดูสิว่ามันอยากไปหรือเปล่า <laughs> เจี๊ยบมันก็เลยหันหน้ากลับมาหากลุ่มเพื่อนแล้วพูดว่า กุมารน่ะเขาเป็นคนดูไม่ใช่ป้าแกหรอก ป้าแกก็แค่พูดตามกุมาร ต่างคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจริงดิ จากที่อึ้งกับป้ากันอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มอึ้งกับไอ้เจี๊ยบแล้วด้วยครับ น่ากลัวพอๆกับป้าเลยไปมองเห็นกุมารเขาซะอย่างนั้น แต่ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วพวกพี่สาวที่ต่อคิวอยู่ก็พูดถึงเรื่องของการลงณหน้าทองสาลิกาลิ้นทอง ผูกดวงทำเสน่ห์อะไรพวกนี้ ด้วยความที่ป้าตอนนี้เริ่มออกแนวขายนู่นขายนี่เจี๊ยบมันก็เลยบอกป้าแกไปว่า นั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะป้าเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยพวกหนูจะโทรไปหาใหม่ละกันแล้วก็ลาป้าแยกย้ายกันกลับบ้าน พอปีใหม่ผ่านไปประมาณสัก สามสี่ วัน ป้าแกก็โทรกลับมาถามว่าพวกเราเนี่ยยังจะดูดวงอีกไหม ให้นัดมาได้เลยนะเจี๊ยบมันก็ได้แต่พูดกลับไปว่าเดี๋ยวหนูขอถามเพื่อนอีกสามคนก่อนนะคะว่าจะเอายังไง ซึ่งในใจตอนนั้นของพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะดูอีกแล้วก็เลยเงียบๆกันไป แต่ป้าแกก็โทรมาอีกเป็นรอบที่สอง ประมาณสักวันที่เจ็ดมกราคมสองพันสิบหกเจี๊ยบก็บอกไปว่า ป้าเพื่อนหนูมันยังไม่ตกลงกันเลยแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงสอบด้วยยังไม่มีใครว่างเลย เจี๊ยบมันก็ปฏิเสธป้าไปอีกครั้ง หลังจากวันนั้นมันก็เริ่มมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับกลุ่มของพวกเรา มันเริ่มในคืนวันอาทิตย์ที่สิบมกราคมสองพันสิบ หก คุณตองเนี่ยเดิมทีก็เป็นคนที่มี sixth sense เช่นกัน แต่ว่าเป็นคนที่จิตอ่อนแอมากๆ ซึ่งต่างจากเจี๊ยบโดยสิ้นเชิง คืนนั้นคุณตองก็ใช้ชีวิตตามปกติ คือจะนอนอ่านหนังสือเล่นจนเกือบเกือบสามทุ่ม พอเที่ยงคืนก็จะลุกไปอาบน้ำ และหลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะมานอนดูหนังเล่นๆต่อ กว่าจะหลับก็ประมาณเกือบเกือบตีสอง ซึ่งจะเป็นแบบนี้อยู่เป็นประจำ แต่ที่แปลกคือคืนนี้ ขณะที่หลับไปได้สักพัก คุณตองก็รู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมอง ก็เลยพยายามที่จะลืมตาขึ้นไปมอง แต่ว่าเปลือกตาเนี่ยไม่สามารถขยับหรือยกขึ้นได้เลย และในจังหวะนั้นเองก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะอยู่ใกล้ๆหู เป็นเสียงหัวเราะที่สนุกสนาน เหมือนกับว่ามีเด็กกำลังเล่นอยู่ในห้องนอน ด้วยความกลัวเลยพูดไปในใจว่าขอให้เราลืมตาได้เถอะ และก็สมใจครับ เพราะตอนนี้ดวงตาสามารถขยับได้ในขณะที่ร่างกายยังคงนิ่งอยู่ คุณตองเริ่มกรอกตามองไปรอบๆห้อง เลยทำให้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งยองๆอยู่ที่ข้างๆหัว แล้วก็ค่อยๆก้มหน้าลงมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่ ด้วยความตกใจคุณตองได้แต่ร้องไห้อย่างหนัก พยายามเรียกแม่ตะโกนจนคอแทบแตก ก็ไม่มีใครในบ้านได้ยินเลยสักคน ที่สำคัญคุณตองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบสวดมนต์เลย เรียกง่ายๆว่าสวดมนต์ไม่เป็นเลยก็ว่าได้ พระก็ไม่เคยคล้องคอ ใส่ทีไรก็หายทุกที พอถึงตาจน คิดอะไรไม่ออกแล้ว คุณตองเลยพยายามเปลี่ยนความกลัวจากความคิด ด้วยการนึกถึงหนังรักที่เคยดูมา ก็ไปนึกเอาพวกฉากจูบรูปคำอะไรพวกนั้นครับ พระเจ้ามันได้ผลด้วย คุณตองสามารถหลุดจากอาการอำได้ ก็เป็นเวลาประมาณตีสามพอดี คุณตองเลยรีบโทรหาพี่ที่สนิทกัน แล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เจอมา พร้อมกับร้องไห้ฟูมฟาย พี่เขาก็ช่วยคุยเป็นเพื่อน และปลอบจนหลับไปครับ พอเช้าวันจันทร์ก็ไปเรียนต่อตามปกติ คุณตองเลยได้เอาเรื่องที่เจอมาเมื่อคืน ไปเล่าให้กับกลุ่มเพื่อนๆฟังเช่นกัน แต่เพื่อนๆเนี่ยกลับขำ หัวเราะเยาะ แซวกันเป็นเรื่องตลกไปซะงั้น เพราะว่าพวกเพื่อนๆเขาไม่เชื่อ แล้วก็บอกว่าตอง แกน่าจะคิดมากไปเอง ไม่มีอะไรหรอก และในคืนเดียวกันนั้นเอง เหตุการณ์ประหลาดก็มาเกิดขึ้นกับเพื่อนที่ชื่ออิง อิงเนี่ยมันเล่าให้ฟังว่า ตนก็กำลังนอนเล่นโทรศัพท์ กลิ้งไปกลิ้งมาจนหลับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ จู่ๆอิงก็ได้ยินเสียงเด็กผู้ชายเดินเข้ามาในห้อง อิงมันคิดว่าคงเป็นกุมารที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้ ก็เลยไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งเด็กคนนั้นพูดว่า หนูขอเล่นด้วยสิ พี่คนที่อยู่ริมถนน อันนี้หมายถึงคุณตองอะนะครับ ปู่เขาไม่ให้เข้าบ้านแล้ว เลยอดเล่นเลย หนูขอเล่นด้วยนะ แล้วก็มานั่งทับที่ตัวอิง บีบคอแรงมาก จนอิงทนไม่ไหวก็เลยสวดมนต์ ซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะที่แม่ของอิงเดินมาเปิดประตูพอดี เลยทำให้อิงหลุดออกจากอาการดังกล่าว อิงรีบลุกไปหาแม่ พอตั้งสติได้ อิงมันก็เลยโทรมาเล่าให้ตองฟัง พอได้ฟังแล้วก็จินตนาการตาม คราวนี้กลัวหนักกว่าเดิมอีก ตองกับอิงก็เลยประชุมสายเพื่อที่จะโทรหาเพื่อนอีกคนที่ชื่อว่าเฟิร์น ฮัลโหลเฟิร์น แกได้ฝันอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเด็กบ้างไหมอ่ะ ตอนนั้นเฟิร์นเป็นไข้หวัดนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพอดี เฟิร์นก็รีบบอกว่าฝันฝัน พวกแกรู้ได้ยังไงวะว่าฉันฝัน นี่ฉันยังตกใจไม่หายเลยนะ เฟิร์นมันก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่ฝันให้ฟังว่าในขณะที่ตัวเองกำลังหลับอยู่เนี่ย มีเด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาที่เตียงเป็นเด็กผู้ชายน่ารักมากๆ เดินมาเกาะเตียงแล้วบอกว่า ขอหนูอยู่ด้วยนะแม่ เฟิร์นก็ตอบกลับไปในฝันว่า ยังไม่พร้อมจะมีลูก แล้วอีกอย่างจะมาอยู่ได้ยังไง เพราะเราไม่ได้ชอบผู้ชาย เรามีแฟนเป็นทอม คงจะมาเป็นลูกเราไม่ได้หรอก แล้วเด็กคนนั้นก็พูดว่า ถ้าไม่ให้หนูอยู่ด้วย แม่จะต้องเป็นแบบนี้นะ และภาพก็ตัดไปที่ตัวเฟิร์นกับแฟนเนี่ยกำลังถูกรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาชนและเสียชีวิตคาที่ ในสภาพศพไม่สวยเลยครับ เฟิร์นก็ได้สะดุ้งตื่น เพราะว่าพยาบาลมาปลุกให้กินยาพอดี พอเล่ากันไปกันมา เฮ้ย นี่พวกเราฝันเห็นเด็กผู้ชายเหมือนกันทั้งสามคนเลยนะเนี่ย ด้วยอารมณ์ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ คุณตองก็เลยพูดออกไปว่า หรือป้าดูดวงแกส่งกุมารมาตามพวกเราวะ ที่พวกเราไม่ยอมไปหาแกสักทีอะ เพราะว่าพวกเราสามคนที่โดน ก็มีแต่พวกที่ไปดูดวงมา ซึ่งทุกคนต่างก็ลุ้นกันนะครับว่าในคืนวันพรุ่งนี้จะมีใครโดนอีกไหม และถ้าเจี๊ยบไม่โดน ก็แสดงว่าไม่น่าจะใช่ป้าดูดวง และคืนที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ทั้งสี่คนต่างตัดสินใจประชุมสายกับกลุ่มเพื่อน เพื่ออยู่ด้วยกันทั้งคืน ส่วนตัวคุณตองเนี่ยเลือกที่จะใส่ผ้าปิดตากับใส่หูฟัง พร้อมเปิดเพลงจากคอมพิวเตอร์เอาไว้แบบเบาๆ เพื่อให้เคลิ้มหลับสบายๆ ซึ่งก็แน่นอนครับเป็นไปตามคาด หลับไปก่อนเพื่อนคนอื่นๆเลย ก็เลยไม่รู้เหตุการณ์ในคืนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอตื่นมาตอนเช้าก็เห็นว่าสายเนี่ยมันถูกวางไปแล้ว ก็เลยเตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนตามปกติ แต่พอมาถึงโรงเรียนเนี่ย พวกเพื่อนก็เข้ามาถามว่า ตอง เมื่อคืนนี้แกนอนไปตอนกี่โมงอะ เอาแต่ร้องเพลงพวกเราเรียกเท่าไหร่แกก็ไม่ยอมตอบแถมยังจะมาขำอีกนะ ตอนนี้คุณตองงงหนักเลยก็เลยบอกไปว่าร้องเพลงอะไร เราหลับไปก่อนพวกแกอีกถ้างั้นใครกันล่ะที่ร้องเพลง ทำแอคเสียงเด็กด้วยนะ พอพวกเราเรียกก็ไม่ยอมตอบเอาแต่ขำแล้วก็ร้องเพลงทั้งๆที่ไม่มีดนตรีก็พยายามร้องอยู่นั่นแหละ พอเห็นว่าถามไม่ตอบพวกเราก็เลยตัดสายทิ้งไปเลย คุณตองก็เลยบอกว่า พวกแกจะบ้าเหรอ เราไม่เคยร้องเพลงเสียงเบาเลยพวกแกก็น่าจะรู้ และอีกอย่างเราเนี่ยหลับไปแล้วจริงๆ พอกลุ่มเพื่อนๆเห็นทีท่าที่มั่นใจของคุณตอง ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง ก็ออกแนวว่า นี่พวกเราโดนผีหลอกกันอีกแล้วเหรอวะก็เลยพากันไปทำบุญยกใหญ่ครับ ในคืนวันพุธที่สิบสามมกราคมสองพันสิบหก คืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคืนที่คุณตองเข้านอนตามปกติ แต่พิเศษคือ คืนนี้เข้าไปนอนในห้องพระพร้อมใส่ที่ปิดตาแล้วก็เปิดการ์ตูนเอาไว้เป็นเพื่อนเสียงดังมากๆในห้องพระเลย ส่วนอิงก็ไปนอนกับพี่ เฟิร์นก็เอาพระไว้กับตัวซุกไว้ใต้หมอนตลอดเวลา ส่วนเจี๊ยบก็ทำตัวปกติ คิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น พอเวลาประมาณตีสอง เจี๊ยบเนี่ย จะอาศัยอยู่ที่บ้านพักครูกับครูที่โรงเรียน เนื่องจากบ้านไกล คืนนั้นเจี๊ยบได้ยินเสียงคนเรียกจากรั้วข้างนอก ก็ลุกไปดูแต่ว่าก็ไม่เห็นใครพอเจี๊ยบกลับเข้ามานอนต่อก็ฝันว่าตนเองเนี่ยกำลังเดินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ที่ใหญ่มากๆพอเปิดประตูเข้าไป ก็พบกับโลงศพสองโลงวางอยู่ แล้วเจี๊ยบก็เดินสำรวจบ้านไปสักพัก ภาพมันก็ตัดมาที่เจี๊ยบเนี่ยกำลังยืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านพักครูฝั่งข้างในตัวบ้าน แต่ที่ตรงรั้วด้านนอก มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนเกาะอยู่และพูดว่า ขอให้หนูเข้าไปหน่อยนะ หนูหนาวหนาวมากๆเลย จะไม่ใจร้ายกับหนูใช่ไหม และเจี๊ยบก็สะดุ้งตื่น พอตอนเช้ามาเจี๊ยบก็เอาเรื่องความฝันเนี่ยมาเล่าให้กับกลุ่มเพื่อนๆฟัง คุณตองก็เลยพูดไปว่าเฮ้ยสมน้ำหน้าโดนสักทีจะได้ไม่ต้องมาว่าว่าเราเนี่ยหลอนไปเอง ตอนนี้กลุ่มเพื่อนทั้งสี่คนที่ได้ไปดูดวงกับป้า เริ่มเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับว่า เหตุการณ์นี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเพราะว่าถ้ามาไล่ไทม์ไลน์กันดีๆเนี่ย จะเห็นได้ว่า หลังจากที่ทุกคนไปดูดวงมา ป้าก็ได้โทรตามให้กลับไปหาอีกถึงสองครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธไปทั้งหมด และหลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆมันก็เริ่มขึ้นในคืนวันที่สิบคุณตองก็ฝันเห็นเด็ก คืนวันที่สิบเอ็ดอิงกับเฟิร์นก็ฝันเห็นเด็ก ส่วนในคืนวันที่สิบสอง ทุกคนเนี่ยรวมกลุ่มกัน ก็เจอเป็นเสียงร้องเพลงกับเสียงหัวเราะปริศนา และพอมาในคืนวันที่สิบสามเจี๊ยบก็ฝันถึงเด็ก พอเอาเหตุการณ์มาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ หรือสิ่งที่ตองคิดจะเป็นเรื่องจริงวะ พอคิดได้เช่นนั้น ทุกคนก็เลยรวมตัวกันไปหาร่างทรงที่เป็นญาติของเจี๊ยบ พอไปถึงเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง แกก็เลยบอกว่าแล้วพวกเราไปทำอะไรกันไว้ล่ะ พูดเอาไว้ว่าจะไปทำก็ไม่ทำ เขาก็เลยส่งมาตามไง ตอนนี้พวกเราทุกคนกลัวมาก ก็เลยถามไปว่าแล้วเราจะทำอย่างไรดีคะ ร่างทรงเขาก็แนะนำให้พวกเราทั้งสี่คนเนี่ยช่วยกันสวดมนต์ให้กับดวงวิญญาณของเด็กคนนั้น และในระหว่างที่พวกเรากำลังพยายามทำตามคำแนะนำของร่างทรง เรื่องมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับพวกเราทั้งสี่คน เพราะว่าแม่ของตองก็โดนเหมือนกัน ซึ่งปกติเนี่ยในตอนกลางวัน แม่เนี่ยจะเข้ามาทำความสะอาดในห้องเก็บกวาดให้อยู่เป็นประจำ จนวันที่เกิดเรื่อง พอแม่เปิดประตูเข้าไปในห้อง ก็เห็นว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง กำลังนั่งก้มหน้าห้อยขาอยู่ที่ปลายเตียง พอเห็นอย่างนั้น แม่รีบวิ่งลงไปข้างล่างจนเกือบตกบันได แล้วแม่ก็ไม่กล้ากลับขึ้นมาอีกเลย นอกจากจะมีเพื่อนขึ้นไปและอยู่ข้างบนบ้านด้วย ส่วนอิงเนี่ยก็มักจะได้ยินเสียงคนมาเขย่ากรงหน้ารั้วบ้าน ไปดูก็ไม่มี แต่พอมองออกไปก็จะเจอเด็กผู้ชายเนี่ยลอยตัวอยู่ที่ริมหน้าต่าง จนต้องปิดหน้าต่างเอาไว้ไม่กล้าเปิดอีกเลย สิ่งที่พวกเราทำในทุกๆคืน ก็คือเวลาประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม พวกเราจะมาประชุมสายเพื่อสวดมนต์พร้อมกัน เพราะว่าตองเนี่ยเป็นคนที่สวดมนต์ไม่คล่อง หรือเรียกง่ายๆว่าสวดไม่เป็นนั่นแหละครับ ก็อาศัยคอคอตามเพื่อนไป แล้วตองก็เอาท้าวเวสสุวรรณมาคล้องคอ แล้วก็ไม่เคยหลุดหายหรือขาดเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว แล้วก็หมั่นทำบุญใส่บาตรกันในทุกวันพระ ซึ่งพวกเราเนี่ยทำแบบนี้กันทุกวัน เป็นเวลาเดือนหนึ่งเต็มๆ หลังจากนั้นไม่นาน ตองก็ฝันว่าเจอเด็กผู้ชายอีกแล้ว แต่คราวนี้เขามาบอกว่า หนูขอโทษนะที่ทำแบบนั้น หนูไม่ได้อยากทำ แต่หนูโดนบังคับมา หนูขอบคุณนะ ที่ทำบุญให้หนูจนหนูหลุดพ้น แล้วก็บอกว่าของเนี่ยมันได้กลับเข้าตัวแม่แล้วนะ เข้าใจได้ว่าแม่ในที่นี้ก็คงจะเป็นป้านั่นแหละครับ คุณตองเนี่ยก็เลยเอาเรื่องความฝันนี้ไปเล่าให้กับกลุ่มเพื่อนๆฟัง เพื่อนก็เลยพูดพร้อมกันเลยนะครับว่า เออ ฝันเหมือนกันเป๊ะเลย พวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะลองโทรไปที่เบอร์ของป้าแกอีกรอบ แต่ว่าเบอร์นั้นก็ถูกปิดใช้งานอย่างไร้เหตุผล พวกเราก็เลยปลอดภัยกับเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเราเนี่ย กลัวกันจนเกือบตายครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณตองและกลุ่มเพื่อนๆได้ประสบพบเจอมา แล้วนำมาถ่ายทอดไว้ในกระทู้พันทิป และตู้ก็ได้หยิบยกมาเล่าต่อให้เพื่อนๆได้ฟัง เนื่องจากเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยพวกเราอาจจะได้ข้อคิดอะไรบ้างไม่มากก็น้อยครับ ไม่รู้ว่าป้าหมอดูคนนั้นจะเรียกว่ามิจฉาชีพได้ไหมนะครับ ที่แกจะใช้สิ่งที่เรามองไม่เห็นมาตามหรือมาหลอกให้คนกลัว เพื่อที่จะได้ไปใช้บริการดูดวงของแก แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือ ธรรมะย่อมชนะอธรรมฉันใด บุญก็ย่อมชนะบาปฉันนั้นครับ การหมั่นทำบุญใส่บาตร สวดมนต์ ฝึกจิตให้มีสติ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังกันใน อี พี นี้ หลอนถูกใจไหมครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถแนะนำหรือขอกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับใน อี พี ถัดไป จะเป็นเรื่องหลอนอะไร สามารถกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะสามารถรับฟังได้ก่อนใคร หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมแชร์ไปให้สหายในสายหลอนได้ฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ